สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อุ้ย
สมัยไหนวะน่ะ
หน้าเก่า
อืม
เก็บไว้เป็นความลับเลยนะเนี่ยรปภคอมเลยนะ
พรบ
เอ้ยพอปลอะไรวะ
รป พรบ
พรบเออ
หลอกหลอกหลอก โอเค
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาวันนี้
ขอบคุณมากนะครับ
ใช่
มาไกลมาก
มาจากไหน
สุขุมวิท
มาจากไหนครับ
อ่ะ
สุขุมวิท
สุขุมวิท
สุขุมวิทก็ไม่ไกลนะ
มาจากบ้านเหมือนกัน
เฮียจดชื่อครับตอนนี้เฮียกำลังจดชื่อคนที่เล่นมุกอยู่
อย่าไปเล่นที่อื่นนะ
เพื่อนเพิ่งมาครั้งแรกเหรอครับ
อ๋อเพิ่งมาถึงโอเค
เพิ่งครึ่งไปดู
ฝากทุกคน support น้องด้วยนะครับ
พีพีบิวกินเสร็จเมื่อกี้
เพิ่งไปไปดูพีพีบิวกินเมื่อกี้เสร็จ
ใช่ก็เห็นว่าจะมาดูหนังพอดีแล้วสองคนนี้ทำอะไรกันก็เลย
อ๋อเลยมาดูหน่อย
ใช่
เห็นคนมันเยอะไง
เดี๋ยวก็น้อยใจแม่
เราแนะนำให้ทุกคนพูดเยอะๆครับสมุดเขาไม่มีทางพอหรอกครับ
อะ
จุ้งตัวมา มัมมี่ไอเนี่ย แม่คนจีนโอ้ยขอบคุณนะครับเสียเสีย
เออ
งงนะครับเดี๋ยวสลับนิดนึงคุณขยับ
ขยับนะ
ขยับลุกมาขยับ
ไปจะเก่งมากเลยแค่นี้แหละ
วันเดย์
China one day will I will
อืมทำหน้าทำตา
I will I will go to China
next month next month
ผมไม่ได้ติดเก๊กครับ
maybe
เก๊กอันหัก
next month.
เก๊กสูง
เน็กเน็กเน็ก
ฟิลิปปินส์แฟนเมียนมาโอ้ မင်္ဂလာပါ
น้องอาจจะไป